ปลอกมือเดโทน่าหนูยุบไป2ปอกใครซื้อของหนูไปคะเติมสต็อกใหม่อีกแล้วค่ะพี่ๆนี่เติมไปแล้วก็แบบหายอีกแล้วนะคะเดินกลับมาก็คือหายเลยนะพี่เมื่อวานนะคะ ใครซื้อปลอกมือเดโทน่าไปบ้างนะคะลูกค้ามารีวิวให้หนูหน่อยว่ามันดียังไงมันคุ้มยังไงลูกค้าปกติร้านอื่นขาย200กว่าบาท250ลูกค้าร้านหนูขาย99พี่ขาโปร 5.5 หน้าร้านเหลือ95 บาท เอาอะไรมาไม่คุ้มคะคุณพี่บอกเลยโคตรคุ้มนะคะใครอยากได้นะคะพี่ๆตัวเนี้ยเข้ามาแค่30ลังนะคะลูกค้าขาเข้ามาแค่30ลังนะใครที่เล็งอยู่หาอยู่รีบจัดรีบกดได้เลยนะคะจะกดในตะกร้านี้ราคา99หรือจะมาหน้าร้าน95นะคะลูกค้าก็มาได้นะคะลูกค้าบอกเลยว่ามาหน้าร้านอาจจะเสียเพิ่มมากกว่า95ก็ได้นะเพราะว่าจัดโปรนะคะลูกค้า 5.5 ที่หน้าร้านนะคะลูกค้าบอกเลยว่า โคตรคุ้มนะคะพี่ๆขานี่เป็นงานปลอกมือเดโทน่าแบบนี้ใครจะมาจัดก็คือมาได้เลยนะ